大家好 สวัสดีค่ะ เพื่อนๆช่องขีดเขียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็จะมาชวนทุกคนดูการเขียนคำศัพท์ในชุดคำศัพท์เกี่ยวกับตี้ฟางนะคะ ตี้ฟางแปลว่าสถานที่นะคะ ทีนี้อันนี้คือที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่คือที่ซ้อมมือนะคะ ซ้อมมือมีสถานที่ไหนบ้างไหมคะที่ทุกคนอ่านแล้วจำได้เลยนะคะ หลายๆ หลายๆคำในนี้นะคะ ช่องขีดเขียนก็เขียนบ่อยมากๆแล้วนะคะ แต่มันก็มีสถานที่อยู่สองสถานที่นะที่ไม่น่าไปในนี้นะคะ คือสถานีตำรวจแล้วก็โรงพยาบาลใช่ไหมคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าอยู่ตรงไหนนะคะ ในคำศัพท์ที่เห็นอยู่หน้าจอตอนนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าทราบนะคะ ก็แสดงว่าอยู่กับช่องขีดเขียนมาเนิ่นนาน แล้วก็เห็นการเขียนมาจนเพื่อนๆจำคำศัพท์ได้แล้วนะคะ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามากดติดตาม เพิ่งเข้ามากดติดตามช่องขีดเขียนนะคะ เฟยฉางการเสียนะคะ ขอบคุณจริงๆเลยนะคะ ที่สนใจเข้ามาดูการเขียนอักษรจีนนะคะ ช่องนี้ไม่มีอะไรเลยค่ะ มีแต่การเขียนนะคะ เขียนให้ดูนะคะ ก็ถ้าใครสามารถเอาไปต่อยอดของตัวเองได้นะคะ เพิ่มความจำ อ่า เพิ่มวิธีการจำคำศัพท์ภาษาจีนได้อะไรเงี้ย ก็จะดีมากๆเลยนะคะ เป็น ถือว่าเป็นกำลังใจของช่องขีดเขียนเลยนะคะ ถ้าเกิดใครสามารถแบบเห็นประโยชน์ของมันแล้วก็เอาไปใช้ได้จริงๆอ่ะ ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกได้นะคะ ฉิงผิงรุ่นนะคะ ฉิงผิงรุ่นก็คือกรุณาคอมเมนต์นะคะ เกยวอนะคะ เกยวอฉิงผิงรุ่นนะคะ ก็สำหรับเพื่อนที่เข้ามาใหม่นะคะ ก็จะรบกวนให้กดไลค์กดแชร์นะคะ หรือกดติดตามนะคะ ถ้าเข้ามาดูแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ชอบนะคะ ก็เข้ามากดติดตามได้นะคะ เราก็จะมีคลิปให้ทุกคนดูเป็นประจำทุกวันนะคะ คลิปก็จะเผยแพร่ช่วงเวลา หกโมงถึง หกโมงครึ่งนะคะ ถ้าถ้าเกิดว่าวันไหนที่หายไปก็อาจจะเป็นเพราะว่าติดภารกิจนะคะ แต่ช่วงที่หายไปก็จะพยายามทำคลิปให้ลงสม่ำเสมอนะคะ ก็จะเป็นวันเว้นวันบ้างนะคะ แต่ปกติแล้วก็จะที่ผ่านมาที่ทำคลิปก็จะลงเกือบทุกวันนะคะ โอเค วันนี้เรามาโปรยแล้วก็แนะนำช่องกันพอสมควรแล้วนะคะ มาเริ่มการเขียนคำศัพท์คำแรกกันเลยนะคะ จะได้ควบคุมเวลาให้อยู่ใน ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะคะทุกคน คำศัพท์วันนี้นะคะค่อนข้างจะเยอะแล้วก็มีบางคำที่ค่อนข้างจะยากด้วยนะคะ ก็จะพยายามเขียนช้าๆให้ทุกคนดูนะคะ แล้วก็เขียนพินอินกำกับให้ด้วยนะคะ จะได้ฝึกอ่านนะคะ แล้วก็จะได้รู้จริงๆวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อนเพื่อนจะได้เอาไปพิมพ์ในสมาร์ทโฟนนั่นแหละค่ะ จะได้เห็นพินอินนะเวลาอยากจะพิมพ์ ผิงรุ่นนะคะ อยากจะจะคอมเมนต์มาที่ช่องขีดเขียนอะไรเงี้ย จะพิมพ์เป็นภาษาไทยภาษาจีนนะคะ หรือภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ ก็พิมพ์มาได้นะคะ มาเริ่มคำแรกกันเลยนะคะ คำแรกของวันนี้อยู่หน้าปกคลิปนะคะ คำว่าตี้ฟางนะคะ ตี้ฟางแปลว่าสถานที่นะคะ การเขียนคำศัพท์วันนี้นะคะ ถ้าถ้าเกิดคำไหนที่เราเขียนไปแล้วเรารู้สึกว่ามันสามารถแชร์เรื่องเรื่องราวแล้วก็เอาไปให้เพื่อนส่งต่อให้เพื่อนๆนะคะ เอาไปต่อยอดเป็นคำศัพท์คำอื่นได้เงี้ย ก็จะแทรกเข้าไปด้วยนะคะตี้ฟางนะคะ แปลว่าสถานที่นะคะ มาดูสถานที่แรกกันเลยนะคะ ฉือถางนะคะ ฉือถาง ตัวนี้แปลว่าโรงอาหารนะคะเสร็จแล้วนะคะ ไปคำต่อไปเลยนะคะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ แล้วก็จะได้เขียนคำศัพท์ครบๆนะคะ ให้เพื่อนๆได้เห็นการได้เห็นให้เพื่อนๆได้เห็นปี่ซุ่นนะคะ ก็คือลำดับการขีดอักษรจีนนะคะ มาดูคำต่อมานะคะ คำว่าฟั่นเตี้ยนนะคะ ฟั่นเตี้ยนแปลว่าร้านอาหารหรือโรงโรงแรมนะคะก็เป็นสถานที่ที่เราสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ ก็จะต้องไปนะคะ ฟ่านตัวนี้มาจากคำว่าชื่อฟ่านเลยนะคะ ฟ่านที่แปลว่าอาหารนะคะ ชื่อฟ่าน โรงแรมของภาษาจีนนะคะ จะมีหลายคำมากนะคะ ก็ยัง เอ่อ ยังอ่านหนังสือไม่เจอนะคะ ว่ามัน มันแยกยังไงนะคะ เอ่อ เช่นคำว่าจิ๋วเตี้ยน จิ๋วโหล อะไรเงี้ยค่ะ ก็แปลว่าโรงแรมเหมือนกัน ฟานเตี้ยน ฟานเตี้ยนตอนนี้ก็แปลว่าโรงแรม แต่น่าจะเป็นโรงแรมที่มันเกี่ยวกับมีร้านอาหารด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ มันอาจจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะคะ มาดูกันนะคะ คำต่อมาคือคำว่าจิ๋วเตี้ยนนะคะ จิ๋วเตี้ยนตัวนี้ก็แปลว่าโรงแรมนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆดูนะคะ มันจะมีส่วนประกอบที่เรียกว่าซานเตียนสุยนะคะ ถ้าจิ๋วตัวเนี้ยเขาอยู่ตัวเดียวเนี่ย เขาจะแปลว่าเหล้านะคะ สุรานะคะ สุรานะ แต่เอามาเป็นจิ๋วเตี้ยนเนี่ย มันแปลว่าโรงแรมนะคะ มันน่าจะ เอ่อ มันน่าจะเป็นคำที่มีความหมายหลากหลายนะคะ ไม่ใช่แค่โรงแรม โรง โรงแรมอย่างเดียวนะคะ อาจจะหมายถึงพวกร้านอาหาร ภัตตาคารอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะมีเหล้าด้วย ขายเหล้าด้วยอะไรเงี้ยนะ จริงๆโรงแรมเขาก็มีขายนะ มีบาร์ใช่ไหมคะ โรงแรมใหญ่ๆนะคะ อีกคำหนึ่งนะคะ คำว่าจิ๋วโหลนะคะ จิ๋วโหลตัวนี้ก็แปลว่าโรงแรมเหมือนกันนะคะ ใครที่พอจะทราบนะคะ ว่าทำไมมันถึงแยกกันได้เยอะขนาดนี้ก็ชิงผิงรุ่นนะคะ ระหว่างที่ดูการขีดปีซุ่นอยู่นี่นะคะ ก็ชิงหนีเมินเตียนจ้านนะคะ เฟินเสียงนะคะ แล้วก็ติงเย่นะคะ เตียนจ้านคือกดไลค์นะคะ เฟินเสียงคือแชร์นะคะ แล้วก็ติ้งเย่ก็คือกดติดตามนะคะ อันนี้คือจิ๋วโหลเขาก็มีส่วนประกอบของ อ่า มู่จื้อผางนะคะ แล้วก็มีตัวหนุ่ย หนุ่ยที่แปลผู้หญิงอยู่ข้างล่างนะคะ ก็ปูจือเต้าจะมาอีสือ สมาอีสือนะคะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม ทำไมถึงมี อ่า มีตัวหนุ่ยตัวนี้อยู่ข้างล่างนะคะ แปลว่าโรงแรมเช่นกันนะคะ มาดูคำต่อมานะคะ คำว่าชู่เช่อบ้าง ชู่เช่อแปลว่าหอพักนะคะ สำหรับนักเรียนนักศึกษานะคะ ก็ต้องใช้คำนี้นะคะ น้องๆที่จะไปเรียนจีนนะคะ ก็ถ้าได้ทุนได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ต้องไปอยู่หอพักใช่ไหมคะ คือคำนี้นะคะ ชู่เช่อ แต่ว่าถ้าเป็นหอพักหญิงหอพักชายที่แยกกันเนี่ย เราก็ไม่แน่ใจนะทุกคนว่า เอ่อ มันจะแยกหนานหนิว หนานหนี่นะคะ หนีซื่อเช่อหรือหนานซื่อเช่ออย่างนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะ หรือเขาอาจจะ จริงๆมันก็น่าจะมีหอพักที่แยกกันอยู่แล้วนะคะ ชูเช่อตัวนี้คือหอพักนะคะ มาดูคำต่อมานะคะ สถานที่ต่อมานะ เสวียเซี่ยวนะคะ เสวียเซี่ยวตัวนี้เขียนบ่อยนะทุกคนก็คือโรงเรียนนะคะ เสวียเซี่ยวเสร็จแล้วนะคะ ดูทันไหมคะเนี่ย คือพยายามจะเขียนช้าๆอยู่อยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็กลัวว่าสถานที่ที่เตรียมมาวันนี้จะคัด อาจจะเขียนให้เพื่อนๆดูไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็พยายามจะเขียนพินอินให้เร็ว แต่ตัวอักษรจีนเขียนช้าๆนะคะ คำต่อมานะคะ คำว่าต้าเฉวีย ต้าเฉวียแปลว่ามหาวิทยาลัยนะคะก็คำนี้ไม่ยากนะคะ ต้าที่แปลว่าใหญ่เลยนะคะ แล้วก็เสวียก็คือเสวียคำนี้ เสร็จแล้วนะคะ คำต่อมานะคะ คำว่าถูชูกวนนะคะ ถูชูกวนเนี่ยเขียนบ่อยนะคะ คือห้องสมุดนะคะใช้ปากกาที่ เอ่อ ไม่ค่อยชัด อ่า เกือบจะจบคลิปเลยนะคะทุกคน เอาปากกาที่เข้มมั่งนะคะ จะได้เห็นชัดๆนะคะ ตัวนี้นะคะทุกคน ตัวเมื่อกี้ที่ชะงัก ชะงักไปนิดนึงอะค่ะ คือ เอ่อ เราจำไม่ได้ว่าลำดับ ปีซุ่นเขาเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวแชร์ให้ทุกคนเห็นนิดนึง จริงๆก็ซ้อมมือมาเหมือนกันแหละ แต่ว่าบางครั้งก็เขียนด้วยความรู้ อ่า เขาเรียกนะ เอ่อ เขียน เขียนจากความรู้สึกอะค่ะ มาดูกันนะคะ เอ่อ มันสามารถเขียนแบบนี้ก็ได้นะ ขีดเส้นสู้ลงมาก่อนแบบนี้นะคะ แต่เมื่อกี้ที่ชะงักอะค่ะ ตอนที่ซ้อมคือซ้อมแบบขีดเส้นสู้มาก่อนนะคะ แต่ว่าด้วยความเคยขีด เคยชินนะคะ ฉีกวนนะคะ ชอบเขียนตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ขีดตัวนี้ก่อนแล้วค่อยสู้ลงมา แบบนี้นะคะ ซึ่งเราคิดว่ามันก็น่าจะได้เหมือนกันนะทุกคน คือเรายังไม่เห็นลำดับขีดที่ถูกนะคะ ว่าขีดยังไง แต่เราพยายามที่จะขีดให้มันง่ายนะคะ อันนี้ตัวนี้แล้วแต่ทุกคนเลยนะคะว่า แล้วแต่เพื่อนๆชอบขีดเขียนเลยนะ ว่าจะเอาไปเขียนแบบไหนนะคะ จะเขียนแบบเส้นสู้ลงมาก่อนแบบนี้ก่อนก็ได้นะคะ แล้วก็ค่อยมาเขียนเส้นเหิง สู้ แล้วก็เหิงนะคะ เหิง สู้ แล้วก็เหิง แบบนี้นะคะ หรือจะเขียนเป็นแบบนี้ก็ได้นะคะ เหิงแบบสั้นอย่างเงี้ย สู้ลงมา เหิงแล้วก็สู้ยาว แบบนี้นะคะ อ่า ตัวสี่เหลี่ยมข้างล่างอะค่ะ ก็จะต้องอาจจะต้องใช้แบบพื้นที่ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะคะ คือเขาจะมีความ เขาเรียกว่าอะไร อ่า มันจะเหลื่อมๆกันนิดนึงอะค่ะ ข้างล่างมันจะใหญ่กว่าข้างบนนิดนึงนะคะ ก็เขียนเส้นเหิงอะค่ะ ยาวมาแบบนี้นะคะ อันนี้ทุกคนลองไปเขียนตามสไตล์ของตัวเองเลยนะคะ เราว่ามันจริงๆมันก็ไม่มีผิดมีถูกหรอก ขอให้เขียนแล้วมันดูเป็นตัว มันอ่านรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พอนะ เพราะจริงๆภาษาไทยเราแล้วอะ ภาษาไทยเราเองอะ มันจะต้องมีหัว แล้วก็เขียนแบบไม่มีหัวก็มีถูกไหม ภาษาไทยอะ เขียนคำว่าอะไรดี คำศัพท์แล้วกันนะ เนี่ย มัน มันก็แล้วแต่เนาะ ภาษาจีนก็น่าจะเหมือนกันใช่ไหมคะ เนี่ย คำต่อมานะคะ สถานที่ต่อมานะคะ เอ่อ ชูเตี้ยนนะคะ ชูเตี้ยนคือร้านหนังสือนะคะ อันนี้เราก็ชอบไปนะทุกคน ชูเตี้ยนนะคะ คือไม่มีเงินซื้อก็ไปยืน ไป ไปเดินเดินดูก็ได้นะคะ หรือมีเงินซื้อแต่ไม่มีหนังสือจะซื้อก็ไปเดินดูอีกเช่นเคยนะคะ อ่ะ 不是不是คือบางครั้งอะไปเดินก็ ก็พอแล้ว ไม่ ไม่ได้ซื้อหรอกค่ะ เพราะว่า แล้วก็จะไปยืนอ่านเหมือน เอ่อ เหมือนสมัยก่อนมันไม่มีแล้วนะทุกคน ไม่รู้ เอ่อ เมื่อก่อนเนี่ยจำได้ว่าร้านหนังสือเนี่ย เขาจะมีที่นั่งให้เราอ่านใช่ไหม เอ่อ เราสามารถอยู่ในร้านหนังสือนั้นได้นานแบบอ่านได้นานๆเลยอะค่ะ แต่ตอนเนี้ยมันไม่ใช่แบบนั้นแล้วอะ เรา แล้ว แล้วหนังสือเขาอะ เขาก็ซีลไว้อย่างดีนะ เราไม่ เขาไม่ให้เราแกะอ่านข้างในเลยนะทุกคน ไม่ให้เปิดดู ไม่ให้อะไรอย่างเงี้ยเลยนะ แล้วอย่างนี้มันจะสนับสนุนคนไทยรักการอ่านได้ยังไงเนาะ จริงๆก็เข้าใจแหละว่าเขาเป็นร้านหนังสือเขาต้องมีกำไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าก็ให้เราอ่าน ให้มีเล่มทดลองอ่านอะบ้างก็ได้นะ เหมือนเป็นมุมนึงอะไรอย่างเงี้ย ให้เราอ่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันน่าจะไม่ทำให้ขาดทุนอะไรมากหรอกมั้ง ใช่ไหม เข้าใจว่าเป็นธุรกิจอะนะคะ อยากให้คนที่เป็นเจ้าของร้านหนังสือเข้ามาฟังคลิปนี้จังเลยอะค่ะ คำต่อมานะคะ สถานที่ต่อมานะ เนี่ยเป็นสถานที่ที่เราไม่อยากไปนะทุกคน จิ่งฉาจุ๋ยนะคะ จิ่งฉาจุ๋ย จิ่งฉาเนี่ย เขียนบ่อยนะคะ จิ่งฉาแปลว่าตำรวจถูกไหม แต่สถานีตำรวจอะคือจิ่งฉาจุ๋ยนะคะ มาดูกันนะคะ จิ่งฉาเนี่ยขออนุญาตใช้ปากกาที่มันเป็น ไส้แหลมๆนิดนึงนะ แป๊บนึงนะคะทุกคนเดี๋ยวกลับมา อ๋อไม่มีทิชชู่แล้วด้วย ทิชชู่หมด เอาถ้ามือเลอะก็ช่างมันนะ เพราะว่าส่วนประกอบเขาเยอะจริงๆนะคะ ตำรวจเนี่ย อะไรก็ยากไปหมดแม้กระทั่งการเขียนนะคะ เพราะมันยากหรือเปล่าคะ ก็เลยเขียนยากด้วย ส่วนประกอบ เอ่อ ส่วนประกอบก็เยอะนะคะ ขีดเส้นเหิงนะคะ แล้วก็ตัวโขข้างล่างนะคะ จริงๆ จริงๆ ไอ้ตัวเนี้ย มันเหมือนคำว่าเหยียนไหมคะ เหยียน ที่แปลว่าคำพูดอะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอย่างเงี้ยนะ หรือจดหมาย หรือถ้าแบบนี้มันคือสิ้นซินนะ ตัวเนี้ยเพื่อนเคยเห็นไหมคะ สิ้นซิน อยู่สิ้นซินที่แปลว่า เอ่อ มีความมั่นใจอะค่ะ ถ้า ถ้าเราจำไม่ผิดน่าจะคำนี้นะทุกคน อันนี้ขออนุญาตแบบต่อยอดนะ พอดีเราเห็นส่วนประกอบแล้วเราอยากจะ จะพูดถึงมันอะ เอ่อ อยู่สิ้นซินนะคะ ตัวนี้แหละ แปลว่า confidence แปลว่ามั่นใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือสิ้นตัวนี้นะคะ แต่ตัวเนี้ยถ้าเขาอยู่คนเดียวน่าจะ อ่า น่าจะเหยียนนะ เหยียนที่แปลว่าคำพูดอะ ชื่อ不是อืม ใช่ ตัวเนี้ย ตัวนี้คือเหยียนนะคะ ตัวนี้คือสิ้นนะคะ อันนี้ อันนี้ต่อยอดคำศัพท์ให้ทุกคนได้เห็นนะคะ คือพอเห็นคำว่าคำเนี้ย ของอยู่ในที่เป็นส่วนประกอบอยู่ในคำว่าจริงเนี่ย จริง ตัวเนี้ยค่ะ ข้างล่างเนี่ย ก็เลยนึกได้ว่า ถ้าเราจำไอ้ตัวเนี้ยได้ ตัวเนี้ยมัน เราก็เอามาคิดว่า อ๋อ คุ้นๆว่าคำนี้คือเหยียน เมื่อกี้ก็เหมือนกันนะคะ เราคุ้น อ่า เรารู้สึกว่ามันคุ้นๆอะ เหยียนใช่ไหม สิ้นใช่ไหม เติมตาลเหลินผางนะ เออ ถ้าจำตาลรี่เหริน อันนี้น่าจะตาลรี่เหรินนะ ถ้าจำไม่ผิด ชื่อส่วนประกอบนะ จำไม่ได้นะคะ จำไม่ได้จริงๆ อ่ะ ปูจี้เต๋อนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยซินนะคะ โหยซินซินเนี่ยแปลว่ามีความมั่นใจนะคะ ทุกคน เป็นวลีนะคะ เป็นตวนอีนะคะ โหยซินตัวนี้เลยนะ เนี่ย เขาเขียนเหมือนกันเลยนะคะ เห็นไหม แล้วก็ซินที่แปลว่าหัวใจ แปลว่านี้นะคะ แต่นี่คือเหยียนที่แปลว่าคำพูดนะ แปลว่า speech speech นะคะ เนี่ย part of speech อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนของคำพูดนะคะ โอเค มาเขียนคำว่าจิงฉากันต่อนะ ฉายังไม่จบเลยนะ ฉาเนี่ย ส่วนประกอบก็เยอะเช่นกันนะทุกคน เดี๋ยวเขียนให้ดูใหม่อีกรอบนะคะนะคะ เพราะว่าดูเขียนแล้วแบบ พอมีสีน้ำเงินเข้ามาแล้วเพื่อนๆอาจจะดูยากนะคะ จิงฉาจุ๋ยนะคะ อันนี้คือสถานีตำรวจนะคะ อ่า ไม่ค่อยสวยเลยเนาะ โอเค เอาใหม่ ใจหลายอีเปียนนะคะ อีกรอบนึงนะอืม อันนี้เมื่อกี้เขียนขีดไม่ครบเลยนะ ต้องสองขีดนะตรงเนี้ยตัวนี้นะคะ แล้วก็จุ๋ยนะคะ จุ๋ยเนี่ย จุ๋ยตัวเนี้ยก็น่าจะหมายถึง อ่า ที่มันเกี่ยวกับไปรษณีย์นะ ถ้าจำไม่ผิดอะ ตัวนี้แหละ ตัวเดียวกัน จุ๋ยตัวนี้แหละ แต่ว่าจำ อ่า เขามีสองพยางค์นะ แต่จำไม่ได้ว่าจุ๋ยอะไรนะคะ มาดูอีกที่หนึ่งที่ไม่อยากไปนะคะ อีเวียนนะคะ อีเวียน คือโรงพยาบาลใช่ไหมคะ เปลี่ยนปากกาแล้วนะ เอาปากกาเมื่อกี้ทำแบบมือเลอะหมดเลยนะคะ หมึกมันเลอะออกมา แล้วก็ไม่มีทิชชู่เช็ดแล้วด้วยนะคะ ทิชชู่หมด อีเยื่อนนะคะ อีเยื่อน เห็นชัดไหมคะเนี่ย เอาตรงนี้นะ คำนี้คัดบ่อยนะคะ คำนี้เราคัดบ่อยนะทุกคน โรงพยาบาลเนี่ย เพราะว่าอันนี้คืออียวน อีเยื่อนใช่ไหม โรงพยาบาล แต่อีเซิงคือหมอไง เอาเซิงมาเติมอ่ะ มันคือหมอนะคะ อีตัวเดียวกัน อันนี้สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะคะ เพื่อนๆก็จะได้เห็น การต่อยอดคำศัพท์นะคะ แล้วก็ได้หนึ่งคำขยายไปสองคำสามคำอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็คำสุดท้ายนะคะ หลายๆคนอยากจะไปนะคำนี้ สนามบินนะคะ ไปเพื่ออะไรก็ท่องเที่ยวใช่ไหมคะ ฤดูกาลแห่งการท่องเที่ยวนะ ตอนนี้จีนนะคะที่เห็นน่ะ เอ่อ เขาน่าจะอยู่ที่ เขาน่าจะอยู่ฤดูที่ ฤดูชุนเทียนนะคะ ชุนเทียน ฤดูใบไม้ผลินะคะ ดอกไม้กำลังสวยงามนะคะ ทุกคน อยากไปเห็นดอกไม้เมืองจีนเหมือนกันนะ เห็นแต่ในรูปนะคะ อ่า มาดู อันนี้คือสนามบินนะ จีฉางนะคะ จีฉางคือสนามบิน เป็นคำสุดท้ายของคลิปนี้นะคะ จีตัวนี้มาจากคำว่าโซจีนะคะ โซจีที่แปลว่ามือถือนะคะ เดี๋ยวตอนที่ทำตัดต่อคลิปแล้วใส่ซับอะค่ะภาษาจีนนะเดี๋ยวจะใส่คำว่าโซจีให้เพื่อนๆเห็นด้วยนะคะ โอเค วันนี้เราก็คัดหมวดคำศัพท์เกี่ยวกับสถานที่นะคะ เสร็จแล้วครบตามที่เตรียมมานะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าอขออภัยค่ะ มีตรงไหนจะผิดหรือเปล่านะคะ ไปเจออีกทีตอนที่ตัดต่อหลายคลิปแล้วนะคะ ที่ถ่ายไปแล้วก็คือต้องลบทิ้งนะคะ เพราะว่ามันมีเขียนผิดนะคะ มาดูกันนะคะที่ซ้อมมือกับที่เขียนเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เพราะว่าก็อยากให้เพื่อนๆเห็นความ ความบ้าพลังในการเขียนนะคะ ซ้อมมือแล้วก็อันนี้นะคะยังไงคะ ไม่รู้อันไหนที่มันดีไม่ดี <laughs> ดีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ โอ้ ลืมคำนี้ด้วยนะทุกคน ลืมคำว่า ชานกวนนะ ชานกวนตัวนี้ก็แปลว่าร้านอาหารนะ นะคะ ไม่ได้คัดให้ดูนะคะ ขออภัย เพราะว่าคลิปมันยาวมากแล้วนะคะ โอเค วันนี้เราก็มาเจอกันเพียงเท่านี้นะคะ คลิปหน้านะคะ จะเป็นการคัดคำศัพท์เกี่ยวกับอะไร แล้วก็อาจจะเพิ่มความระดับความยากขึ้นเรื่อยๆนะคะสำหรับเพื่อนที่เข้ามาใหม่นะคะ เอ่อ ถ้าเพิ่งมาเห็นคลิปณวันนี้นะคะ หรือว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย มันจะเป็นคำศัพท์ที่ยาก แล้วก็เป็นการเขียนที่ยากขึ้นนะคะ ก็อันไหนที่มันง่ายๆ ก็ลองย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆนะคะ ซึ่งก็ไม่เก่ามากนะคะ เพราะว่าเพิ่งทำช่องประมาณ สี่ เดือนนะคะ ที่ลงคลิปแบบบ่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่เก่ามากนะคะ ก็เพื่อนๆก็ไปย้อนดูได้นะคะ คลิปการเขียนก็จะได้เห็นปีซุ่นนะคะ วันนี้เจอกันเพียงเท่านี้นะคะทุกคน ใจเจียน